ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระกันที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ไปกราบพรขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร และพญาปุริศาสตร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสค่ะพาไปกับขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกนะคะ ซึ่งท่านอายุเก่าแก่กว่า 200 ปีแล้วค่ะ ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็มีงานบุญมาประชาสัมพันธ์เช่นเดิมค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมงานประจำปีวัดน่วมกานนท์ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันที่ 3-5 มีนาคมนะคะ ในช่วงนี้แหละค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญใหญ่นะคะ ร่วมกันหล่อพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนั่นเองค่ะ ทางวัดน่วมกานนท์นะคะ จังหวัดสมุทรสาครหน้าตัก 19 นิ้วค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร และพระยาปุริศาสตร์ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล มีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมดวงชะตา ป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตรายใดๆ กับตนเองและคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโนในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การค้า การขาย แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน และพญาปุริศาสกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลก ซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปีค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะ เพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้าง ก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรม ให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละ สอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อโต พระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ หลวงพ่อหาย หลวงพ่อต่วน อดีตเจ้าอาวาสท้าวเวสสุวรรณพร้อมร่วมบุญใหญ่หล่อพระเชียงแสน สิงห์หนึ่งหน้าตัก 19 นิ้ว ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร 3-5 มีนาคม 2566 นี้ ได้บุญมากล้น กุศลมหาศาล มหรสพในงาน สนุกสนานเต็มความบันเทิง สุขใจได้กุศล 3-5 มีนาคม 2566 นี้ ที่วัดน่วมกานนท์ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร